สวัสดีครับ ผมนายอธิวัฒน์วันทวี
และผมนายธนากรนคำพันธ์
วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนเวตตี้โรงเรียนสองช่องเม็ก
โรงเรียนวิทย์ที่มีสองช่องมิกจะมีอะไรเด็ดบ้างไปชมกันเลย
ตามมาครับ
โรงเรียนเวตตี้โดเมนสองช่องเม็ก เดิมชื่อ โรงเรียนช่องเม็กวิทยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเรียน อาคารเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษา ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อใหม่ว่า โรงเรียนเวตตี้โดเมนสองช่องเม็ก เปิดการเรียนการสอนครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ปัจจุบันมีคณะครูทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ท่าน และมีนักเรียนทั้งหมด หกร้อยสิบสอง คน โดยจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เน้นการเรียนรู้รายวิชาเพิ่มเติม คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และเพื่อเสริมให้นักเรียนมีทักษะในด้านการดำเนินชีวิตในสังคม ทางโรงเรียนจึงจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเพิ่มเติม เช่น รายวิชาดนตรีสากล วงโยธวาทิต การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทักษะด้านกีฬา และด้านวิชาการ ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความพร้อมและความสามารถในด้านต่างๆ